ค่ะสถานการณ์ไทยกัมพูชานะคะรองนายกรัฐมนตรีภูมิธรรมบอกว่ายังไม่ปิดช่องฟ้องศาลโลกผู้สั่งการของกัมพูชาค่ะโดยให้ฝ่ายกฎหมายนะคะไปดูในรายละเอียดหากฟ้องได้ก็ต้องฟ้องค่ะด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนะคะย้ำว่าการกระทำต่างๆจะต้องดูให้สมดุลเพื่อไม่ให้กระทบกับการเจรจาค่ะ ค่ะก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้ที่ทำเนียบรัฐบาลนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยรักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีได้กล่าวถึงเสียงเรียกร้องให้ฟ้องผู้สั่งการกัมพูชากับศาลอาญาระหว่างประเทศหรือ ไอ ซี ซี ในข้อหาอาชญากรสงครามซึ่งนายภูมิธรรมกล่าวว่าการฟ้องร้องขึ้นอยู่กับข้อเท็จจริงข้อกฎหมายและเงื่อนไขซึ่งเป็นเรื่องของฝ่ายกฎหมายโดยฝ่ายกฎหมายของสภาความมั่นคงแห่งชาติกระทรวงการต่างประเทศและกองทัพได้ร่วมกันพิจารณาเมื่อเป็นไปตามกระบวนการหากทำได้ก็ต้องทำไม่มีปัญหาแต่เวลานี้ยังถือเป็นเรื่องภายในประเทศค่ะ ส่วนกรณีที่มีนักวิชาการชี้ช่องว่าสามารถรับขอบเขตอำนาจศาลโลกได้บ้างในบางเรื่องเพราะเป็นเรื่องที่เข้าข่ายอาชญากรสงครามนายภูมิธรรมบอกว่าก็ให้ทำเรื่องเสนอที่ฝ่ายกฎหมายที่เกี่ยวข้องไปพิจารณาและกรณีที่สมเด็จฮุนเซนโพสต์ข้อความกลางดึกที่ผ่านมาระบุว่าจะฟ้องผู้นำไทยด้วยเช่นกันนายภูมิธรรมบอกว่าไม่ทราบว่าสมเด็จฮุนเซนจะทำอะไรหรือคิดอะไรเราก็คิดภายในประเทศของเราโดยเราดูความเสียหายที่เกิดขึ้นและดำเนินการตามกระบวนการยุติธรรมที่มีอยู่ด้านนายมาริศเสงี่ยมพงศ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศกล่าวถึงกรณีที่ไทยเตรียมฟ้องผู้นำกัมพูชาทั้งทางแพ่งและอาญาที่ทำให้เกิดความเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สินของคนไทยว่าเป็นไปตามมติของที่ประชุมสภาความมั่นคงแห่งชาติในการดำเนินการฟ้องร้องดำเนินคดีส่วนที่กังวลว่าจะกระทบกับความสัมพันธ์การเจรจาในกรอบต่างๆนายมาริศบอกว่าเป็นเรื่องที่ต้องบริหารจัดการซึ่งเรื่องนี้มีทั้งสองด้านคือกัมพูชาละเมิดสิทธิต่างๆของคนไทยและสร้างความเสียหายให้กับประเทศไทยซึ่งเป็นเรื่องที่ต้องดูรายละเอียดขณะนี้เป็นเพียงแค่หลักการว่าเราจะพิจารณาดำเนินการก็ต้องปล่อยให้มีการฟ้องร้องและดูความเหมาะสมต่อไปส่วนที่มีนักวิชาการกังวลว่าการฟ้องร้องอาจกระทบต่อความสัมพันธ์ในฐานะที่เป็นคนกลางจะต้องทำอย่างไรนายมาริศบอกว่าตนเข้าใจหลังจากนี้ต้องคุยกันในรายละเอียดว่าจะดำเนินการขนาดไหนอย่างไรโดยต้องดูผลกระทบในเรื่องของการเจรจาต่างๆรวมถึงการประชุมคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมไทยกัมพูชาหรือ เจ บี ซี ที่ไทยจะเป็นเจ้าภาพด้วยโดยจะพยายามให้ทุกอย่างสมบูรณ์ที่สุดจึงต้องจัดความสมดุลให้ดีค่ะด้านพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเปิดเผยว่าในที่ประชุมสมช.ได้มีการพูดคุยกันถึงเรื่องที่ทางการไทยจะฟ้องผู้นำประเทศกัมพูชากรณีที่มีการกระทำผิดที่เป็นกฎหมายไทยในข้อหาฆ่าคนตายและทำร้ายร่างกายนั้นมีความผิดทั้งทางอาญาและทางแพ่งที่ประชุมก็ได้มีความเห็นว่าให้ดำเนินคดีในกฎหมายไทยโดยเป็นคดีความผิดนอกราชอาณาจักรในการสอบสวนนั้นเป็นอำนาจของอัยการสูงสุดค่ะ และเมื่อถามย้ำว่าในทางปฏิบัติสามารถทำได้จริงหรือไม่ ผู้นำกัมพูชาก็ยังอยู่ในประเทศกัมพูชา พันตำรวจเอกทวีบอกว่าในทางกฎหมายถ้าไม่ทำเจ้าพนักงานก็จะผิดมาตรา หนึ่งห้าเจ็ด ทั้งนี้ไม่ว่าจะเป็นรัฐประชาชนถ้าเป็นมนุษย์หากมีการฆ่าให้ตาย หรือหากมีการสั่งการให้ฆ่าหรือทำร้าย ก็ต้องถูกดำเนินคดี โดยในทางปฏิบัติก็ต้องทำ พอเสร็จสิ้นกระบวนการก็คงมีการออกหมายจับหากตัวอยู่ต่างประเทศก็จะมีมาตรการดำเนินการต่อไป แต่จะสามารถเอาผิดผู้นำกัมพูชาได้จริงหรือไม่ เพราะเชื่อว่าทางการกัมพูชาจะไม่ส่งตัวมาอยู่แล้ว พันตำรวจเอกทวีกล่าวว่าความผิดอาจจะมี แต่อาจจะไม่ได้ตัวก็อีกเรื่องหนึ่งค่ะ